สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจหมอออกมาโพสต์ตีแผ่ชีวิตหลังหมอมีนเกิดอุบัติเหตุทำงานหนักหมอเสียชีวิตมาหลายรายจากกรณีข่าวคุณหมอมีนหมออินเทิร์นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลังออกเวรและมีการเผยแพร่ข้อมูลว่าหมอมีนทำงานเข้าเวรติดต่อกันสี่กะติดติดกันกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงล่าสุดเพจหมอดังตีแผ่ชีวิตหมออินเทิร์นงานหนักหามรุ่งหามค่ำรถชนดับก็หลายรายเผยหากระบบดีจะไม่ต้องมีใครทำงานหนักเพราะเป็นคนดีทางเพจเขียนว่าขอเขียนด้วยความเคารพค่ะปัจจุบันหมอไทยโดยเฉพาะน้องๆอินเทิร์นโดยทั่วไปทำงานเดือนละ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่แม้ไม่ได้อยู่เวรเริ่มเช้าเลิกบ่ายเป็นแบบนี้ทั้งปีลองสมมุติว่าหมอสองคนสลับเวรคนละสิบห้าเวรแปลว่าเดือนหนึ่งทำงานในเวลาถึง สิบหกนาฬิกาถ้าเคลียร์เคสไม่จบต้องทำให้จบทั่วๆไปเลยเสร็จ สองสาม ทุ่มทุกเสาร์อาทิตย์มาทำงานเช้าเที่ยงเสร็จเนี่ยไปแก้บนแล้วทีนี้ถ้าอยู่เวรแปลว่าข้ามวันข้ามคืนเลยแปลว่าเอาจริงๆหมอทั่วไปทำงานทุกวันทั้งเดือนทั้งปีไม่มีใครอยากรับเวรเพื่อเงินแต่คนไม่มีก็จำเป็นต้องอยู่เพราะไม่อยู่ไม่มีใครทำแทนไม่นับงานในเวลาแต่ความเร่งด่วนกดทับความเครียดสะสมเจ็บไข้ไม่สบายเกินร่างกายมนุษย์ปกติรับไหวปีปีหนึ่งหมอขับรถชนเสียชีวิตหลายรายจบแค่ให้ระวังถ้าให้หมอนอนพักหมอผู้หญิงห้องพักพอไหมตอนปีห้าเรานอนห้องพักแพทย์หญิงครึ่งเดือนกลางห้องอายุรกรรมชายและอื่นๆอีกมากแพทย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ขออะไรมากมายถึงขั้นขอรถรับส่งแต่อย่างน้อยขอความเข้าใจและเคารพให้เกียรติในฐานะคนทำงานก็เพียงพอแล้วค่ะระบบที่ดีจะไม่มีใครต้องทำงานเพราะเป็นคนดีขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ